ครับก็สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับOtsuuu รีวิว deck นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck Drytron นะครับ ก็ skill ของก็จะบอกก่อนนะครับ ว่า skill ของ monster แต่ละตัวที่ผมอธิบายไปจะเป็นอธิบายในแนวที่ผมเข้าใจนะครับ แล้วก็จะเป็นการอธิบาย skill ที่ผมใช้อย่างเดียวนะครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันที่ใบแรกเลย skill นั่นก็คืออีวานะครับ เป็น fairy หนึ่งดาวนะครับ skill ของมันก็คือถ้าตกสุสานนะครับ มันจะไป banish monster สองตัวที่เป็น fairy ธาตุแสงครับ แล้วก็จะ search fairy ธาตุแสงสองตัวนะครับ ที่ชื่อต่างกันแล้วก็เลเวล2ลงไปนะครับ search ตัวเองไม่ได้นะ แล้วก็ Drytron Alpha ครับ skill ของมันก็คือ tribute monster Drytron หรือ monster พิธีกรรมหนึ่งตัวนะครับจากมือเพื่อ special summon มันครับ แล้วก็ จะ search มอนพิธีกรรมขึ้นมือครับ ใส่สามใบนะครับ ต่อมาแกมมานะครับแกมมาเทคเหมือน อัลฟาเลยครับ แค่เปลี่ยนจาก search มอนพิธีกรรมครับ เป็น special เพื่อนจากหลุมนะครับ เซต้าแล้วก็ใบต่อมาเซต้า เปลี่ยนจาก เทคเหมือนอัลฟาเลยครับ แค่เปลี่ยนจาก search มอนพิธีกรรมเป็น search เวทพิธีกรรมแทนนะครับใบนี้คือใบ search เวทพิธีกรรมนะ ใส่สามใบ แล้วก็แกมมาหนึ่งใบนะ ต่อมาเดลต้าครับเดลต้าเทคมันก็เลย แค่เปลี่ยนจาก search เวท search มอนเป็นโชเวทโชมอนจั่วครับ ต่อมาก็คือไข่กุ้งนะฮะสามลูกชิ้นกุ้งสามใบนะครับ skill มันก็คือทิ้ง เป็น quick effect นะครับ ใช้ใน turn ฝ่ายถ้าฝ่ายสั่งใช้ effect monster ครับสามารถทิ้งมันจากมือแล้วก็ fairy อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ negate activation แล้วก็ทำลายได้ครับ ต่อมาเป็นแม็กซี่นะครับสองใบ แล้วก็ ใบนี้ เป็นใบหลักเลยนะครับ ใช้แค่ skill แรก skill เดียวนะครับ เทคก็คือเมื่อ normal หรือ special ครับ เราสามารถส่ง fairy จาก deck หรือ extra deck ลงสุสานได้ครับ แล้วก็จะเพิ่มเลเวลตาม monster ที่ส่งลงสุสานไปครับ แค่นั้นเลยครับ แล้วก็ Ash Blossom หรืออุลาระสามใบครับ แล้วก็ Cyber Angel Natasha นะครับ เทคที่ผมใช้มีแค่2เทคนะครับ ก็คือ ถ้ามันอยู่บนสนามครับสามารถ target หนึ่งตัว เพื่อเพิ่ม life point ตามจำนวนพลังโจมตีครึ่งหนึ่งได้ครับ แล้วก็เทคในหลุมครับ ก็คือ สามารถ banish Cyber Angel หนึ่งใบนะครับ จากสุสานเพื่อที่จะ target monster อีกฝ่ายหนึ่งตัว แล้วก็ special summon ตัวมันนะครับ จากนั้นควบคุม monster ตัวที่ target มา ต่อมานะครับ Cyber Angel Ben 10ครับ Cyber Angel Ben 10บอกว่าถ้าถูก tribute นะครับ จะสามารถ add fairy ธาตุแสง ที่เป็น monster นะครับ จาก deck ขึ้นมือได้หนึ่งใบ แล้วก็ เทคบนไม่ขออธิบายนะครับ เพราะไม่ได้ใช้ แล้วก็ไข่ใหญ่หรือพ่อ หรือที่ผมเรียกว่าพ่อนั่นเองนะครับ ก็คือเทคบอกว่าถ้าฝ่ายสั่ง Special Summon Monster หรือสั่งใช้ เวทกับดัก แล้วก็ effect monster นะครับ สามารถทิ้ง fairy หนึ่งใบ เพื่อจะ negate activation แล้วก็ทำลายได้ครับ ใส่ใบเดียว แล้วก็ไดตอนตัวใหญ่นะครับ เอามาใช้ OTK เฉยๆนะครับ ต่อมาโคโนคาปี้ แล้วก็ Cyber Emergency นะครับ search เอาไว้ search เครื่องจักรธาตุแสงนะครับลืมบอกไปว่าพวกไดตอนเป็นเครื่องจักรหมดเลยนะครับ แล้วก็ธาตุแสงด้วย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ใบ search มอน พิธีกรรมนะครับ skill มันก็คือ สามารถเอา monster พิธีกรรมเลเวล7หรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้นะครับ หลังจากนั้นจะ เอาเวทพิธีกรรมจากสุสานขึ้นมือครับ ใส่2ใบ Lightning Storm นะครับ ใส่1ใบ แล้วก็ไดตอนโนวานะครับ เอาไว้ special ไดตอนจาก deck ครับ แต่จะกดเทคพวกมันไม่ได้นะ หมายถึงพวกเทคพวกมันตอน special มาจะยังไม่เกิดนะครับ ต้อง กดเทคจากพวกมันเอง แล้วก็จบ turn จะทำลาย แล้วก็ field ไดตอนครับ บอกว่าสามารถ add เวทพิธีกรรมหนึ่งใบขึ้นมือ เอ้ยไม่ใช่ add เวทที่ติดชื่อไดตอนหนึ่งใบขึ้นมือได้ครับ แล้วก็เวทพิธีกรรมนะครับ เงื่อนไขของการใช้พิธีกรรมของไดตอนจะต่างจากอันอื่นก็คือ จะใช้พลังโจมตีเป็น เครื่องสังเวยแทน ดาวนะครับ ก็คือจะใช้ monster เครื่องจักร จะใช้พลังโจมตีของ monster เครื่องจักรแทนนะครับ ใส่2ใบ แล้วก็เทค2บอกว่าถ้าอยู่ในสุสานครับ สามารถ target monster ที่ติดชื่อไดตอนหนึ่งตัวนะครับ ลบพลังโจมตี1,000นะครับ แล้วก็เอามันขึ้นมือ แล้วก็ Call by the Grave ครับ2ใบ แล้วก็ Forbidden Droplet 2ใบ ไข่ synchro นะครับ บอกว่าถ้าถูกส่งลงสุสานครับจะ add Ritual Monster หรือเวทพิธีกรรมขึ้นมือหนึ่งใบครับเทคบนผมไม่ได้ใช้นะ ใส่2ใบ แล้วก็ตัวนี้ใส่2ใบนะ แล้วก็ Hope Future ครับ หนึ่งใบ Relux หนึ่งใบ เอาไว้ตีข้ามหัวแล้วก็ทับเป็นกันดั้ม แค่นั้นเลย Hope Drago หนึ่งใบ เซนเลีย หนึ่งสองใบนะครับ เป็นมอน Xyz ของไดตอน skill บอกว่าถ้าเชิญ Xyz มานะครับ มันจะ ส่งการ์ดที่ติดชื่อไดตอนจาก deck ลงสุสานหนึ่งใบครับ จะเป็นเวทกับดักหรือ monster ก็ได้ครับ แล้วก็ ถ้าจะอัญเชิญพิธีกรรมนะครับ สามารถใช้ไส้มันเป็นวัตถุดิบแทนได้นะครับ ก็ประมาณนี้มี3เทคนะเทค อีกเทคหนึ่งผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ ต่อมาคือดาว Magician ครับ เอาไว้ ทับ รีลักซ์ก่อนแปลงเป็นกันดั้มนะครับ เพิ่มไส้ อยากให้ไส้เยอะๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สามารถถอด overlay หนึ่งใบนะครับ เพื่อ ส่ง monster หนึ่งใบจาก deck ลงสุสานได้ครับ เอาไว้ส่งพวกไดตอนนำมา run ทำ combo ต่อ หรือไม่ก็ส่งอีวาเพื่อ search fairy ขึ้นมือนะครับ ส่วน แล้วก็กันดั้มนะครับเอซุสหนึ่งใบพอโดลิมิต ลิงคูลิโบครับใส่หนึ่งใบ IP Masquerena นะครับ บอกว่าสามารถลิงก์ใน turn อีกฝ่ายได้ครับ โดยใช้มันเป็นวัตถุดิบนั่นเองใน main phase นะ ก็ Union Carrier ครับ บอกว่าสามารถเอา monster ธาตุเดียวกันเผ่าเดียวกันมาสวมใส่ให้ monster บนสนามเราได้หนึ่งตัวครับ แล้วก็พลังโจมตีจะบวก1,000 Knightmare Unicorn นะครับ แล้วก็ Knightmare Unicorn บอกว่าทิ้งมาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ target การ์ดบนสนามอีกฝ่ายหนึ่งใบเตะกลับเข้ากองครับ นั่นเลย แล้วก็ Access Code Talker นะครับ เมื่อ link summon นะครับ target monster ที่เป็นวัตถุดิบของมันหนึ่งตัวนะครับ จะได้พลังโจมตีเท่ากับ link marker ของมันของตัวที่ target นะครับ ลิงก์ ลูกศรละ1,000นะครับ แล้วก็สามารถ banish monster link จาก สนามหรือสุสานก็ได้นะครับ เพื่อทำลายการ์ดบนสนามอีกฝ่ายหนึ่งใบ แค่นั้นเลยครับ ก็ต่อมาก็ไปดู replay กันเลย โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น replay เกมแรกนะครับ ก็จะอธิบาย combo skill ก่อน โอเคไปเริ่มกันเลย มืออย่างนี้ถือว่าเล่นได้นะครับ ก็คือ ผมจะใช้ Text Alpha ก่อนเพื่อจะส่ง Alpha อีกใบลงสุสาน แล้วก็ search มอนพิธีกรรมขึ้นมานะครับ ใบที่ search ก็คือเบนเทนนะครับ เพราะว่ามัน search เบนเทนต่อได้นะครับ แล้วผมก็จะใช้ text แกมมานะครับสั่งไว้เบนเทน แล้วก็โดดตัวเอง แล้วก็ skill โดดเพื่อนตามนะครับ ได้เป็นโดดอัลฟาจากหลุมแทน แล้วก็ skill เบนเทน search ไซเบอร์ไม่ใช่ไซเบอร์ search fairy หนึ่งตัวนะครับ ผมก็จะ search สองดาวมา ก็ normal สองดาว protect โมเอ็กต้าหรือเด็กนะครับที่เป็น fairy ผมก็โม synchro มา แล้วก็กด text synchro search มอนพิธีกรรมหรือเวทพิธีกรรมขึ้นมือนะครับ จากนั้นผมก็ Xyz monster สองตัวนะครับ เป็นไดตอน ตั้ง Xyz แล้วก็กด text ไดตอนครับ ในการโม่ตัว search เวทพิธีกรรมมา แล้วก็กด text โดดขึ้นมา โดยการทิ้งเบนเทนนะครับ แล้ว search เวทพิธีกรรม จากนั้นก็ text เบนเทนก็จะเกิดครับ search เบนเทนอีกไป แล้วผมก็กด text อัญเชิญพิธีกรรมเลยครับ โดยใช้เฟนเลียไส้ของเฟนเลียนะครับ เป็นวัตถุดิบ จากนั้นผมก็จะ target monster หนึ่งตัวนะครับ เพื่อลบพลัง1,000แล้วก็เอาเวทพิธีกรรมขึ้นมือ จากนั้นผมก็ Xyz monster 6ดาว2ตัวนะครับ จากนั้นผมก็ถอดอ้วนเล่เพื่อที่จะโม่ตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็กดเทคโดดขึ้นมา โชว์เวทพิธีกรรมจั่วหนึ่ง skill ของเบนเทนก็จะ search หนึ่งตัว ผมก็จะ search เป็นลูกชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็ Xyz สองตัว เป็นเฟเลียอีกตัวหนึ่ง skill ของเฟเลียอีกตัวหนึ่งจะไม่เกิดนะครับ เพราะว่ามันเป็น text turn ละครั้ง แล้วก็ ถอด overlay หนึ่งใบเชิญแบบพิธีกรรมเป็นลูกชิ้นใหญ่นะ แล้วก็ลิงก์หนึ่งเป็น ริโว จากนั้นผมก็ overlay สองตัวนะครับ เป็นโฮป แล้วก็เซตหนึ่งใบผ่านนะครับ พอเข้า turn อีกฝ่ายนะครับ ผมก็จะถอด overlay ของคนนี้เพื่อที่จะโมอีวานะครับ01แล้วก็ search fairy สองตัว ตอนนี้ก็จะมี2 negate 1ชี้นิ้ว แล้วก็1อีก1 negate monster นะครับ แล้วก็ยังมีแม็กซี่กับลูลาละอีกอย่างละใบนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าเขาเล่น Dark World Danger นะครับ เขาใช้เอฟเฟกต์จากหลุมแล้วก็กดชี้นิ้วไปครับ ไม่ต้องทิ้ง fairy ให้เปลืองของ เขาใช้ text Danger นะครับ ผมก็ใช้ Maxi เพราะว่า text Danger ส่วนใหญ่มันจะสเปรย์ได้ แล้วผมก็ยังไม่รู้เทคตัวนี้ด้วย ผมก็เลยใช้ Maxi ไปก่อนนะครับ ด้วยความเบลอของตัวเอง แล้วเขามา target ลูกชิ้นผมนะครับ ผมก็เลยใช้ Hope negate นะ เพื่อจะได้เปลืองไข่เปลืองมือน้อยที่สุดนะครับ แล้วเขาก็กดยอมแพ้ไปเลยครับ ก็วิธีรำก็ประมาณนี้ครับ ก็ไปดู replay อื่นกันต่อเลย โอเค มาดูช็อตเมื่อกี้ใหม่นะครับ ก็คือเขาปา Droplet มาใช่ไหมครับ แล้วเขาทิ้งเวทไป2ใบ ผมก็เลยสามารถ chain monster ได้นะครับ ผมก็เลย ทิ้งเทคของไข่นะครับ เพื่อที่ negate เขา อันนี้คือเขาเล่นพลาดตรงที่เปิด Vanity ก่อนนะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ deck Drytron นะครับ ก็จะเป็น deck ที่เริ่มก่อนก็เล่นได้ เริ่มหลังก็เล่นได้นะครับ ถ้าเริ่มหลังก็จะลำบากลำบากหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีของขัดเลย ครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มันจะมีอีก combo หนึ่งนะครับ ที่เล่นได้เหมือนกัน ก็คือ เล่นกับ synchro 0ดาว ยูราติกนะครับ แล้วก็CYS Synchro 8ดาวนะครับ ชื่อพิสตันวิง พิสตันวิงพิสตันวิงพิสตันวิงโอเคสองตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นช่วงที่ มีตัวนี้กับตัวนี้อยู่บนสนามที่เป็น6ดาวทั้งคู่นะครับ เปลี่ยนจาก ทับตัวนั้นเป็น ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นแซก2ตัวเพื่อลง ยูราติกนะครับ แล้วก็เซต1ใบ เซตเวทพิธีกรรมก็ได้ครับ1ใบ เพื่อเชิญ คริสตันวิงลงมานะครับ ก็เปลี่ยนแค่นี้เลยครับ แล้วก็รำต่อเรื่อยๆเลยครับ ก็ตามนั้นครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จ้านี่